สวัสดีครับผมต้อมไก่ต่อไก่ป่านกกระทาทุ่งครับพี่น้อง วันนี้ผมพามาดู โป่งกระต่ายครับพี่น้อง ตรงนี้ผมทำโป่งไว้นะครับก็ ประมาณสองเดือนครับกว่ามันจะเข้าครับ ผมทำไว้นะครับอันนี้ร่องรอยกันมาเล่นของมันแล้วนะครับ ตอนที่ผมมาทำมันจะมีต้นไม้ <laughs> อยู่แถวๆนี้ครับต้นหนึ่งต้นมะม่วง ตรงนี้ด้วยเออนี่ฮะ ตอนนี้มันล้มไปแล้วผมไม่รู้ว่าจะตั้งกล้องตรงไหนเลยครับ เดี๋ยวต้องหาหลักมาตั้งกล้องครับนี่ กระต่ายเข้าแล้วครับตรงนี้เดี๋ยว ลองลองลุ้นดูครับว่า เย็นนี้เดี๋ยวผมเอากล้องมาตั้งมันจะเข้าไหมนะครับ ดูครับ นี่น่าจะขี้เมื่อคืนครับ ดูครับดู นี่ขี้เมื่อคืนแน่นอนครับเพราะว่าไอ้วันนี้มัน อากาศมันร้อนครับเนี่ยยัง คิดว่าน่าจะเป็นขี้เมื่อคืนนะครับ โอ้โห ก็ เม็ดใหญ่โตเหมือนกันนะครับ ดูครับเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณเซนนู่นเลยครับ กับร่องรอยการกินของมันตรงนี้นะครับ
ครับผมพี่น้องครับตอนนี้ก็ตกเย็นแล้วพี่น้องประมาณ
อ่า
ห้าโมงกว่าจะหกโมงแล้วครับ
ฝนดันตกครับพี่น้อง เพิ่งหยุดครับผมตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะครับ อ่า แล้วก็โป่งอยู่ตรงนั้นนะครับ ร่องรอยเมื่อเช้า หายหมดเลยนะครับ ร่องรอยเมื่อเช้าหายหมดเลยอ่า หวังว่าคืนนี้มันคงมาอยู่นะครับเพราะว่ามัน ฝนตกไม่รู้ว่ามันจะมาเล่นฝุ่นหรือว่ามากินโป่งหรือเปล่าเนี่ย แต่คิดว่าน่าจะมาครับ ก็รอลุ้นนะครับ ตัวกล้องอยู่ตรงนู้นครับกล้องตัวนี้ทนแดดทนฝนครับ รอลุ้นครับพี่น้อง พรุ่งนี้เช้าว่ากันครับ ครับตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับพี่น้อง ตัวกล้อง กล้องยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ห่วงเหมือนกันครับห่วงกล้อง <laughs> กลัวกล้องหายครับ เรามาดูที่ร่องรอยเมื่อคืนมันฝนตกทั้งคืนพี่น้อง เมื่อคืนฝนตกทั้งคืนโอ้แต่ ร่องรอยตรงนี้ เหมือนโดนขุดใหม่ครับเพราะว่าเมื่อวานมันไม่เห็นเดี๋ยวผมดูภาพอีกทีครับ น่าจะได้ภาพสวยๆครับเดี๋ยวผมเปิดดูกล้องดีกว่า น่าจะเห็นภาพสวยๆอยู่ครับ โอ้พี่น้องครับ อันนี้จุดนอนของมันครับ ดูว่า ทำแค่นี้เองครับ เพราะว่าผมเดินมาแล้วมันวิ่งออกครับ วิ่งออกนี่ลัด ตรงนี้ขึ้นไปบนนู้นครับ จุดนอนมัน เป็นแบบนี้ เท่านั้น โอ้โห
ครับผมก็ประมาณนั้นนะครับผมเดินกลับออกจากโป่งมาก็ ประมาณสองร้อยเมตรนะครับก็มันก็วิ่งออกจาก ป่าหญ้านั่นเลยนะครับตามที่ผมถ่ายให้เมื่อกี้ครับโอ้ก็ ถือว่าสวยครับถือว่าได้ภาพที่สวยอยู่นะครับก็เป็นผลงานของกล้องดักถ่ายตัวนี้นะครับ เป็นกล้องดักถ่ายที่เขาทำสารคดีเอ่ยหรือว่าเขาเช็คจำนวนสัตว์ป่าเอ่ยประมาณนั้นนะครับแต่คุณภาพของเขาอาจจะดีกว่านี้ครับตัวนี้ ก็พอใช้งานได้ครับก็ใช้งานแรกอยู่นะครับยัง ใช้งานผิดๆถูกๆอยู่นะครับสำหรับตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมลองเทส งานหน้า ต่อไปอีกนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับกล้องตัวนี้ว่ามันจะทนไหมนะครับ ครับผมยังไงก็ ขอบคุณครับผมที่ติดตามรับชมกันมานะครับผมก็ยังไงก็ ฝากตอดไก่ตอดเก้งด้วยนะครับผมผมผมมีขายตลอดทั้งปีเลยนะครับ สำหรับตอดไก่มีแบบสองรูและหนึ่งรูนะครับหนึ่งรูสองรูครับอันละเจ็ดสิบบาทครับ แล้วก็ตอดเก้งนี่อันละหนึ่งร้อยครับผม สนใจก็เบอร์โทรตามด้านล่างนี้เลยนะครับจะโทรมาหรือ จะไลน์ มาสอบถามก็ได้นะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองไป หาดัก ดักถ่ายอีเห็นบ้างหรือว่าจุดกระต่ายจุดอื่นบ้างนะครับ สำหรับใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับผมเดี๋ยว เราพูดคุยกันใต้คลิปต่อนะครับผม ขอบคุณครับผมที่ติดตามรับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ